นะครับก็เป็นสิ่งที่ ดีกับบรรดาพี่น้องชาวค่ายบางระจันนะครับหรือว่าใกล้เคียง นะครับได้มีความยินดีในวันนี้นะครับเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า นะครับให้ผู้แทนพระองค์ท่านได้นำผ้าพระกฐินพระราชทานนะครับมาถวายณวัดโพธิ์เก้าต้น ในวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วบรรดาพี่น้องนะครับที่ กำลังทยอยมา หรือว่าที่อยู่บนศาลาอเนกประสงค์ถ้าหิวโหยอาหารนะครับก็ อาจจะไป รับประทานอาหารด้านล่างก่อนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพิธีต่างๆบนศาลาอเนกประสงค์ตรงนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับอาจจะไป เดินดูสถานที่ต่างๆหรือว่าจะไปดูอาหารหวานคาวต่างๆ นะครับที่อยู่ด้านล่างมากมายนะครับก็ลงไปลองลิ้มชิมรสดูก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าบนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับที่เราจะต้องเข้าสู่พิธีการต่างๆเพราะว่า ในช่วง พระสงฆ์ก็ยังไม่ได้ถวายภัตตาหารนะครับ จนกว่าที่พระสงฆ์จะถวายภัตตาหารเสร็จและอะไรทำนองนั้น เราจะเข้าพิธีสู่พิธีการต่างๆเช่นจะเปิดโอกาสให้เราได้ทำบุญทำกุศลกันจะเป็นการผ้าป่าหรือว่าพี่น้องจะได้ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีในวันนี้เพื่อเป็นการศึกษา ให้กับหนูๆน้องๆเยาวชน นะครับผู้ที่ จะเป็นอนาคตของชาติต่อไป แล้วก็ผู้ที่จะได้มาร่วม สละจุปัจจัยถวาย นะครับเข้ากับองค์ผ้าพระกฐินพระราชทานในปีนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับในวันนี้สำหรับพี่น้องที่มากันอย่างมากหน้าหลายตา สำหรับในวัดโพเก้าต้นเราถึงแม้ว่าสถานที่จะกว้างขวางแต่ขณะนี้อาจจะแคบไปดูถนัดตาทีเดียวนะครับ มียวดยานพาหนะจอดกันมากมายและก็พี่น้องนะครับที่ได้ร่วมแรงและก็ร่วมใจ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้พี่น้องที่ได้นำอาหารหวานข้าวมานะครับไกลสุดนะครับถึง เรียกว่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นะเรียกว่าท่านได้นำอาหารหวานข้าวมาในวันนี้ด้วย นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณต่อบรรดาพี่น้องที่ได้นำอาหารมาถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาพี่น้องได้ทราบแต่ละรายการต่างๆแต่ก็คิดเสียว่าวันนี้พี่น้องได้นำมาด้วยความตั้งใจ นะครับวันนี้ให้กับบรรดาพี่น้องผู้มีเกียรติที่มาจากสถานที่ต่างๆนะครับที่จะได้มาลองลิ้มชิมรสอาหารของพื้นภาคกลางเราดูบ้าง นะครับว่าจะมี รสเด็ดดีขนาดไหนนะครับส่วนใหญ่แล้วชาววัดโพเก้าต้นเราก็ให้ความยินดีเป็นอย่างยิ่งทีเดียวหากว่าพี่น้องถ้าหิวโหยอาหารแล้วก็ขอเรียนเชิญในช่วงนี้เลยเพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะครับนะก็คิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่พระสงฆ์ จะทำพิธีในตรงนี้นะครับนะทำพิธีในตรงนี้
มันจะได้ปรับไปเข้าที่เลย แป๊บนึงอยู่นี่แป๊บ
ฮัลโหล ครับก็ ขอกราบสวัสดี นะครับ พี่น้องนะทุกท่านนะครับที่ เดินทางมานะครับ เอาทอด กฐินพระราชทานในวันนี้ นะครับขอแหลมหน่อย นะครับก็ โอเคแจ๋วเลยทีนี้แจ๋วชัดใช้ได้เลย มันใสเหมือนตัวโน้นแล้วขอเชิญพี่สุขได้แล้ว โอเคนะครับเสียงชัดเอาเดี๋ยวปรับอยู่ที่เลยตรงนี้ตัวนี้นะครับนะ ปรับอยู่ที่เลย ครับครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ
ครับสำหรับซองนะครับที่เราจะใส่ปัจจัย นะครับอยู่ทางที่เจ้าหน้าที่นี่มีครับใครจะมารับซองตรงนี้มีนะครับซองเปล่านะครับที่เราจะได้ใส่ปัจจัยจะเป็นการถวายนะครับเข้ากับองค์ผ้าพระกฐินในปีนี้หรือว่าในวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณที่คุณวิรัตนะครับอยู่ตรงนี้เองนะครับมีซองเปล่าๆใครจะต้องการก็ขอกราบเรียนเชิญตรงนี้เลยนะครับ ทุกเต็นท์นะครับทุกโต๊ะที่มีอาหารอยู่นะครับปรีเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเสียจะตุ้งจะตังอะไรไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้ฟรีทั้งงานนะครับวันนี้ฟรีถ้าหากว่าพี่น้องจะทำบุญก็ขึ้นมาบนนี้ก็แล้วกัน นะครับส่วนปัจจัยที่พี่น้องจะทำบุญก็ขึ้นมาบนนี้ในเรื่องอาหารนั้นตัดไปเลยนะครับไม่มีการที่เราจะต้องจ่ายปัจจัยใช้สอยต่างๆนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับวันนี้จะไม่ตัดค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น นะครับจะได้เท่าไรแล้วก็พระเดชพระคุณท่านพระครูก็คงจะได้บูรณะปฏิสังขรณ์ นะครับ ใน วัดโพเก้าต้นของเรา และก็สถานที่ที่พี่น้องกำลังนั่งอยู่นี้ก็เพิ่งปูหินแกรนิต ไปเสร็จใหม่ๆแล้วร้อนทีเดียวนะครับเพื่อที่จะให้เสร็จงานพิธีหรือว่างานถวายผ้าพระกฐินในปีนี้นะครับก็สมความปรารถนานะครับกับบรรดาพี่น้องเมื่อปีที่แล้วนี้ ครับก็ต้องอาศัยทุนทรัพย์นะครับที่พี่น้องได้ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับมาบริจาคจะเป็นกฐินผ้าป่าอะไรก็ดี นะครับเราก็ถือว่าบรรดาพี่น้องได้มาโดยหยาดเหงื่อและก็แรงงาน เอาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินประกอบการทำมาหากินเลี้ยงชีพ เราก็มาฝังไว้ในบวรพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่เราควรจะภาคภูมิใจว่าบุญกุศลที่เราได้กำลังทำอยู่ในขณะนี้ อาจจะทันในปัจจุบันนี้หรืออาจจะไปชันทันในชาติต่อๆไปนะครับเราก็ถือว่าเราได้ทำความดีให้กับชีวิตของเรา คนเราเกิดมานั้นเราถือว่ามีค่า ในสิ่งที่เราควรกระทำ สิ่งใดที่เราเกิดมาทำความดีนะครับทุกคนก็อาจจะมีค่าของคนอยู่ในความดีที่เราเกิดมา ถ้าเราเกิดมาแล้วเราไม่ได้สรรสร้างคือความดีเราก็เสียชาติเกิดที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งชาตินะครับแล้วแต่ว่าเรานั้นได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นบุญบารมีของเราที่สุดแล้วในชีวิตหนึ่งหนึ่งแต่ว่าถ้าเราไม่ได้สร้างคุณงามความดีเข้าไว้ มันเหมือนกับว่าเรานี้คล้ายๆว่ามัน เว้นอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับเราเกิดมาอยู่ในร่มพากาสาวพัส นะครับมีสามสถาบันที่เราได้ยึดเหนี่ยวเป็นน้ำใจอยู่ทุกวันนี้คือชาติและก็ศาสนาและก็องค์พระมหากษัตริย์ นะครับสามสถาบันนี้จะอยู่ควบคู่ไปกับพวกเราอีกนานเท่านาน จนกว่าชีวิตของเราจะหาไม่นะครับเราก็ถือเสียว่าวันนี้พี่น้อง ที่ได้ร่วมแรงและก็ร่วมใจ นะครับมาปักพุ่มผ้าป่าเพื่อเป็นการศึกษา ให้กับหนูๆน้องๆวีรชาว เป็นบุคคลชนดีทั้งหลายของประเทศชาติต่อไปในอนาคตเขาจะได้สืบสานประเพณีสืบสานคุณงามความดีให้ประเทศชาติเราได้อยู่กันยงร่มเย็นเป็นสุขนะครับในโอกาสต่อๆไปอย่างแน่นอน อย่างพวกเรานี้มีอายุ 80-90 ปีนะก็ดูอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวก็หมดไปโดยปริยาย นะครับเด็กรุ่นหลังนั้นเด็กรุ่นหลังนั้นกำลังจะเติบโตขึ้นมาเราก็ควรจะสั่งสอนอบรมให้เขานั้นได้เป็นผู้รักชาตินะครับเป็นผู้รักพระศาสนา และเป็นผู้รักนะครับ พระเจ้าอยู่หัวของเราเป็นสิ่งที่สูงสุดนะครับขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องถ้าหากว่าหิวโหยอาหารมีอาหารว่างอยู่ทางท้ายๆศาลาอเนกประสงค์แล้วก็มีห้องน้ำอยู่นะครับห้องน้ำอยู่ก็ท้ายๆอเนกประสงค์เหมือนกันหากว่าพี่น้องไม่รู้จักห้องน้ำห้องท่าก็อยู่ข้างบนนี่แหละครับอยู่ท้ายๆศาลาอเนกประสงค์ที่เรากำลังทำพิธีอยู่ในขณะนี้ แล้วก็อยู่ที่ ศาลาหลังเก่านะครับก็มีห้องน้ำห้องสุขาอยู่สะดวกสบายมากทีเดียวนะครับอยู่โล่งๆเท่าที่พี่น้องเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่อะไรเงี้ย ครับก็ขอกราบพระนาพระคุณเจ้านะครับขณะนี้ก็คงจะถึงเวลา ที่พระคุณเจ้าก็คงจะได้ อาฉันภัตตาหารนะครับในช่วงนี้ก็ขอกราบพระนาพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับ ครับซองนะครับซองผ้าพระกฐินนะครับ อยู่ที่ผมนี้ถ้าใครจะต้องการก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับมารับได้ที่นี่เลยนะครับซองผ้าพระกฐินที่ใครที่จะนำปัจจัยใส่ซองนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ครับก็ขอกราบพระนาพระคุณเจ้านะครับทุกรูปนะครับ ขึ้นสู่อาสน์ในโอกาสบัดนี้เลยนะครับ ครับด้านล่างก็ถ้าหิวโหยอาหารก็รับประทานกันได้เลยนะครับ ทางด้านล่างนะครับก็หิวโหยอาหารก็รับประทานอาหารก็ได้เลยนะครับ ครับก็ขอกราบพระนาพระคุณเจ้านะครับทุกรูปในวัดโพธิ์เก้าต้นเรา นะครับขณะนี้ก็คงจะถึงเวลาที่พระคุณเจ้าจะได้ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์แล้ว นะครับก็ขอกราบพัฒนาพระภิกษุสงฆ์นะครับ
สวดมนต์ก่อนก็ได้สวดมนต์ก่อนพูดสวดมนต์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะถวายเพล ไปฉันข้างล่าง
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้านะครับทุกรูปนะครับ ขึ้นสู่อาสนพิธีนะครับเพื่อที่ จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับแล้วก็จะได้ถวายภัตตาหารเพลนะครับ ขอกราบอาราธนานะครับพระคุณเจ้านะครับ ขึ้นสู่อาสนพิธีนะครับ นะครับเขากราบได้เลยนะฮะเขากราบขึ้นเลยนะครับนะฮะพระเดชพระคุณนะครับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับของวัดโพธิ์เก้าต้นนะครับนะขอกราบอาราธนาทุกท่านนะครับ ทุกรูปนะครับขอกราบอาราธนาครับ นะครับขอกราบอาราธนานะครับพระคุณเจ้านะครับขึ้นสู่อาสนพิธีนะครับ นะเดี๋ยวจะได้เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ ญาติโยมก็จะได้ถวายภัตตาหารเพลนะครับขอกราบอาราธนา นะครับ นะครับ ก็กราบนิมนต์มนต์อาสนะสงฆ์เลยนะครับนะครับก็กราบเชิญนะครับ กราบนิมนต์นะครับก็กราบนิมนต์นะครับ
เอา แล้วปัดอันไหน ผมจะไปรู้ไหมเนี่ย อยู่ที่ไหน ตลปัดมีอันเดียวมามีอันเดียว ไม่ได้เอาไปจะเอาที่ไหนสองอันนะ ทิม ประธาน
เหรอ คุณมนวิภาไปไหน ไปเปลี่ยนชุดใช่ไหมเอาไม่เป็นไรคุณหมออยู่ไหม คุณหมออยู่ไหนคุณหมออยู่ไหนขึ้นมานี่หน่อย
นะครับขอตัวแทนนะครับกุมลวิภานะครับก็จุดธูปเทียนนะครับ มาแล้วนะครับคือคุณหมอนะครับก็ กราบเชิญนะครับ
มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณั งคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา เมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชาจารณสัมปัน สุขโตโลกวิทุอนุตตร ปุริสธรรมสารติสัตตา วามนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตา โมสันเดียติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนัยโกปัจ ตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ